สวัสดีครับ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการตอบคำถามที่มักพบบ่อยๆ ในการสัมภาษณ์งาน Frequently asked questions in job interview กันต่อนะครับ เราได้เรียนรู้การตอบคำถาม เทคนิค และตัวอย่างการตอบคำถามไปแล้ว สี่ คำถาม มาดูคำถามต่อไปกันเลยครับ คำถามที่ ห้า Why are you leaving your current job? Why are you leaving your current job? ทำไมคุณถึงลาออกจากงานปัจจุบัน คำถามนี้อาจจะเป็นคำถามที่ละเอียดอ่อน แต่ผู้สัมภาษณ์ต้องการทราบแรงจูงใจและทัศนคติของคุณ เทคนิคในการตอบคือ หนึ่ง ให้เหตุผลเชิงบวกกับการพัฒนาตนเอง สอง หลีกเลี่ยงการวิจารณ์นายจ้างเดิมหรือเพื่อนร่วมงาน สาม เน้นที่โอกาสในอนาคตมากกว่าปัญหาในอดีต ตัวอย่างคำตอบภาษาอังกฤษ I'm seeking a new challenge that will allow me to expand my skills and take on more responsibilities. While I've learned a lot in my current position and value the experiences I've gained there, I believe this role at your company offers growth opportunities that better align with my career goals. Specifically, I'm excited about the chance to work with advanced technologies and contribute to larger scale projects that can make a significant impact. คำถามที่ หก Do you have any questions? Do you have any questions? คุณมีคำถามอะไรไหม คำถามนี้เป็นโอกาสให้คุณแสดงความสนใจในบริษัทและตำแหน่งงาน เทคนิคในการตอบคือ หนึ่ง เตรียมคำถาม สองถึงสาม ข้อที่แสดงถึงความสนใจในบริษัทและตำแหน่งงาน สอง ถามเกี่ยวกับวัฒนธรรมองค์กร การพัฒนาบุคลากร หรือความคาดหวังในงาน สาม หลีกเลี่ยงคำถามเกี่ยวกับเงินเดือน หรือสวัสดิการเป็นคำถามแรก ตัวอย่างคำถามเช่น หนึ่ง Could you describe what a typical day in this role would look like? สอง What are the biggest challenges facing the team right now? สาม How do you measure success in this position? สี่ What opportunities for professional development do the company offer? ห้า What are the next steps in the interview process?
สรุปและเทคนิคทั่วไปในการสัมภาษณ์งาน นอกจากการเตรียมคำตอบสำหรับคำถามทั้ง หก ข้อแล้ว มีเทคนิคทั่วไปที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการสัมภาษณ์งาน หนึ่ง การเตรียมตัวล่วงหน้า ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทและตำแหน่งงานให้ละเอียด สอง ความเป็นมืออาชีพ แต่งกายให้เหมาะสมมาถึงก่อนเวลานัดหมาย และมีมารยาทที่ดี สาม การสื่อสารที่ชัดเจน ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย หลีกเลี่ยงคำศัพท์เฉพาะทางมากเกินไป สี่ การแสดงออกทางร่างกาย รักษาการสบตา การยิ้ม และท่าทางที่เป็นมิตร ห้า ความจริงใจ ตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมาและจริงใจ แบบฝึกหัด เพื่อช่วยให้นักศึกษาเตรียมตัวสำหรับการสัมภาษณ์งาน ต่อไปนี้เป็นแบบฝึกหัด สาม ข้อ แบบฝึกหัดที่ หนึ่ง การนำเสนอตัวเอง เขียนบทความสั้นๆ ห้าถึงเจ็ด ประโยค เกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้คุณมีความโดดเด่น What makes you unique โดยใช้ทักษะและประสบการณ์จริงของคุณ พยายามเชื่อมโยงจุดเด่นของคุณกับตำแหน่งงานที่คุณสนใจ แบบฝึกหัดที่ สอง การวิเคราะห์บริษัท เลือกบริษัทที่คุณสนใจหนึ่งแห่ง และทำการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทนั้น จากนั้นเขียนคำตอบสำหรับคำถาม Why do you want to work at this company? โดยใช้ข้อมูลจริงที่คุณค้นพบ แบบฝึกหัดที่ สาม การแก้ปัญหา นึกถึงสถานการณ์การทำงาน หรือการเรียนที่ยากลำบากที่คุณเคยประสบ และเขียนคำตอบโดยใช้เทคนิค STAR S T A R Situation อธิบายสถานการณ์ Task อธิบายงานที่คุณต้องทำ Action อธิบายวิธีการที่คุณใช้จัดการ Result อธิบายผลลัพธ์ที่ได้จากการกระทำของคุณ เตรียมคำตอบเป็นภาษาอังกฤษ และฝึกพูดออกเสียงให้คล่อง อย่าลืมทำแบบฝึกหัดเพื่อเตรียมความพร้อม ถ้าติดขัดตรงไหนลองกลับไปทบทวนบทเรียนอีกครั้งนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในการสัมภาษณ์งาน จบแล้วนะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้เรื่อง Career Compass หน่วยการเรียนรู้นี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษในบริบทของการสมัครงาน ผ่านหัวข้อที่น่าสนใจ สี่ ประเด็นใหญ่ ๆ ได้แก่ หนึ่ง คำคุณศัพท์และคำคุณศัพท์เชิงบรรยาย adjectives and descriptive adjectives สอง การอ่านโฆษณารับสมัครงาน job advertisement สาม การเขียนประวัติส่วนตัว resume และ สี่ การสัมภาษณ์งานเป็นภาษาอังกฤษ job interview การเตรียมตัวอย่างดีเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในการสมัครงาน ขอบคุณที่ร่วมเรียนด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปครับ